เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้บริหารของ KEYEAST ออกมายืนยันว่าได้ต่อสัญญากับมุนกายอง และร่วมงานกันเหมือนเดิม มุนกายองได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด ทางต้นสังกัดกล่าวต่อว่า ขอขอบคุณมุนกายองที่ต่อสัญญากับเรา เราสัญญาว่าจะสนับสนุนมุนกายองอย่างเต็มที่ มุนกายองเข้าวงการในปี สองพันหก ในฐานะนักแสดงเด็ก
나? 오 학년 삼 반 황메리. 오렌지.
และมุนกายองได้รับบทนำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น Welcome to Waikiki ซีซั่นสอง
그리고 넋을 놓고 있냐고?
내가 언제? 언제? 참, 웃기고 있어 진짜.
Find Me in Your Memory
다 괜찮아질 거예요.
และล่าสุด True Beauty ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เธอเกิดจริงๆ
나야.
보고 싶었는데 왔네.